神様いるなら聞いてよ。いついつまでも。
ปรียสวัสดีครับอยู่ผมไวฮิลลี่ <laughs> ผมวันนี้ก็มากันสี่คนสี่ป่ะ เออ
สาม
สี่กูด้วยมีผมมีแมนมีนัทมีมิ้นผู้หญิงเล่นทันเดอร์บิงเกอร์ สาวดุน
ไม่ด้วย
เอ๊ะ
เถียง สุนดาวเขาเป็นสุนดาวสุนดาวสาวดุน
ต้องหวาดใช่ไหม
แหมก็โดน
สงสัยจะตันว่าวแล้วแหละ
เขาข้างสวยนะ
อยาก
ตอนนี้ชนะเปล่าก็ไม่รู้นะ
แพ้
ฝั่งผมมีไวฮิลลี่แมนมันตันเดดบูดบุสแว็กทันเดอร์บิงเกอร์
อะไรอะไรอะไรเรีย กชื่อกูให้ถูกดิ
ไม่เรียกนะฝั่งเลเจนมีอะไรบ้างมังกี้เบอร์เซอร์เกอร์โทชูเลอร์ บัตฮันเตอร์แล้วก็ โนแมด
เอ้ยเน้น
อาลาดิน เมื่อกี้มึงบอกว่าอะไรนะ
โนแต๊ด
มันดึกอยู่
โนแต๊ด
มาถึงผมก็จะปาหอกว่าวให้ดูอะ
เนี่ย
เออสวยมาก
<laughs> มีคนรับด้วยเว้ย
พี่แกตาม
จะตามเลย ตามไปไหนก็จะตายเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวดูทันเดอร์กูตายนะ เดี๋ยวดูทันเดอร์กูตายนะ
เฮ้ย
เฮ้ยทันเดอร์วัตต้าผมมินซื้อมาตั้งแต่เมื่อไหร่อะ
เอ้ยชื่อนัทเดวูดนี่
วันก่อน
มันก่อน
ก่อนเกิดวันหนึ่ง
เอ้ยโซ่
เดี๋ยวจะด่าบูทแบ็ก
รัด
จะด่าบูทแบ็กนะ มันกูชอบเลื้อย มันคนชอบเลื้อย
หมายถึงไม่ใช้51เมื่อกี้บูทแบ็ก
เออกาจะด่าอย่างเงี้ย ใจไว้ก่อน เอ้ย
ไปด่าเขาเลยสงสารเขา
โอ้ย
ไม่ดีมั้งอาจยิวน่ะมันเก็บอาการหน่อย
เฮ้ย บูทแบ็กเอ้ามันใบ้กูมาอ๋อ กันกูตันใช่ไหม
ยืนกันเป็นหมู่คณะอย่างเงี้ยไม่โดนหรอก
<laughs> ก็จริงนะ
มันเล็งยากนะเว้ยเวลายืนกันเป็นหมู่
ก็นึกว่า ยืนกันเป็นหมู่คณะนึกจะมีอะไรดีนะ
มันก็เป็นหมู่คณะอย่างเงี้ยไม่โดนหรอก
ไม่โดนหรอก
มิ้นเล่นทันเดอร์เป็นใช่ไหม
โอ้แหลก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 
แต่
มีเล่นทันเดอร์ไม่เป็นหรอก
เนี่ยมิ้นยืนตีแบบ
กาก
ซึม
เชื่อ ตัวจริงอยู่ข้างๆมึง
เดินรถ
แต่
แมน
เอาใหม่ก็ได้เออมัน
นี่กูซื้อมาแล้วไม้หน้าสาม
ตันยาวดีนะ
ผมแปลกใช้ป้องกันตัว
พี่
หอกปักตูดตายเนี่ยเธอ
มาแล้วครับไม้ตายคมแปลก
รูนี่15มิวนิกโอ้โหพิมพ์งี้เลยเหรอ
ลูกคาทลาลม
แม่งพิมพ์งี้เลยเว้ย
โดนมากเชียวกู
สวยดิ
เออ
เออสวยดีเว้ย
มันเป็นใครวะ
ลูกเข้าพระสู่ใน
โอ้ยโอ้ยรัด
ไอ้ลาเวียนมานะ
เลือดแทบไม่ลดอะ
เฮ้ยเมื่อกี้จะโดนกู
มันกิฉลาลม
มาเอราวัณญาตาเอราวัณญาตามาแล้ว
<laughs> พ่อมึงอะ
<laughs> ดูดูดูนี่ตาคมแปลก
ไม่ตายคมแฝก
อิชาสี่วินะตัวเธอ
ไม่ตายคมแฝก
<laughs>
อ้าว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มาแล้ว
อืม
ตอนนี้จะเล่นดีๆนะ
โอ้ยแรกแรก เป่ง เลือดไม่ลดเลยแหละท่าโซ่ ยืนอย่างเงี้ยไม่โดนหรอกว่าละ
ไม่ต้องดูแต่
ตานี้ไม่ฟุกเลยเว้ยแม่ คลิปที่แล้วฟุกเอาฟุกเอาให้ตายสิ
ก็ฟุกบ้างดิจะได้ฟุก
อ่า
เวลามีเล่นทันเดอร์นะเว้ย
อ่า
มินเขาชอบยืนตีอย่างเงี้ย เนี่ยยืน
ไหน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 
คลิปอยู่ตรงไหนเขาก็อยู่ตรงนั้นน่ะนี่เว้ย
ไหน คมแฝกมาหน่อยเด็กคมแฝกคมแฝก
ตามดิ
เทอร์
เดี๋ยวดิไม่ถึง
ยืนรอใช่ไหม
นี่
มานาผมไม่มีเนี่ย
เฮ้ยโดน
มังกรกินหมี่
โอ้โหเพิ่มเลือดไอ้สัส
ลำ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 
เฮ้ยได้
ไม่โดนอ่ะ
โดนดิ
โอ้มิ้นช็อตตัวปลอมนะเธอ
รู้แล้ว
ผ่าเลยไม่ชอบ
ผ่าเลยไม่ช็อตด้วย
ผ่ากระบาลแยกนะ
ทำไมกูมองไม่เห็นวะ
ผ่ากระบาลแยก
แต่
กลางกระบาล
แต่ แต่
มีบัตรด้วยเหรอวะ
แต่แต่แต่ แต่
มีนี่หว่า
ดีดิ ใบกูไปรอบนึงแล้วเนี่ย
มานา
บัตรเขาเก่งภาษาใบ้
เอาแยะ
มันเป็นใครมาจากไหน
มันพิมพ์หรือเปล่าไม่พิมพ์เนาะ
มันก็ไว้ เฮ้ยนกนกนกเฮ้ยเอาเฮียนก
ก๊อปไว้ มาดิ
เฮ้ย
ไม่ตายคุมเฟกเฮ้ย เฮ้ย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 ใบกูอีกดิ ไปเข้าไปดิครับ
ไม่มีมานาวะ
ตึ้ง มาใหม่ไม่มีมานา
มานา
เอ๊ะกลับดิ
เดินมาทำไมไม่อายบ้านนา
เดี๋ยวอันติตบหน้าเลย
เร็วหก
มึงเวล6แล้วเหรอ
ฮะ
ยัง
โอ้ตกใจดูเวลดิ3 4 4 4 4
เดี๋ยวอันติตบหน้าเลย
มึงเวล6 แล้วเหรอ
มุมเนี้ย
เรื่องของ
กระบาลแยกอะ พอละไม่เล่นละ
อืม
สายตุด
วากินลงวากินลี่ ปลาหอกอย่างกับปลาขี้
เรือ
อ้าว
เอ๊ะ ขอดูคนเก่งหน่อยเอ๊ะบาทน้องบาท
ไอ้เหี้ยแม่งมีรองเท้าเปล่าวะทำไมมันเดินเร็ว
ใคร
เอ้
ไม่มี
ชิบมี
ยมันฟันกูแล้ว
ป้อมมาก
ตาย
เทพเจ้าทอ
ทอ
ทอดอก
ยังไม่กว่า
ทอดอก
ตึงดึงตึม
เฟิงนายลองพวนดิทอดอก
มาดิมาดิ กิ้ว
มินเป็นเทพเจ้าทอดอกนะ
ไม่มา <laughs>
เอ้ยนอนไป
นานเลยเดี๋ยวเจ้าถอดออก
กลับบ้านละ
ว่าวหลายรอบแล้วเนี่ยวันนี้
เออเส เอ้ยกูจะตายเอา
ฝั่งนู้นมันก็ไม่มีตัวไอ้นี่นะนัว มังกี้อะตัวเดียว
มีดิมังกี้ตัวเดียวแต่ skill ตันมันไม่แน่นอนไง
ไม่ใช่ไม่แน่
คือแบบ
ไม่เลยแหละ
skill กูเนี่ยแหละไม่แน่เลย
ก็ลองให้กูตันมึงก็ตามดิ เอาตัวจริงเข้ามานะมีเฮ
มีเหตุมาก
ตบจนตัวตาย
ไอ้มินก็จะตาย
ไอ้มินก็จะสิ้นแห่
ในแทนที่
เฮ้ยโห
เฮ้ยไปรู้ว่า
มันจะหยุดเดินทำไมวะ
มาดิมาดิมาดูดิมาดูดิได้มาดูนี่มาดูเร็วๆมาดูดิเร็วๆได้มันอยู่ข้างหลัง
สิ้นแห่ สิ้นแห่และแดดิน
มันบวกกันตรงนี้มันจะฆ่ากันตายอยู่แล้วเนี่ย
อยู่ข้างหลัง
ดื้อดื้อ ไอแมน
ดื้อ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 ช่วยล็อกกูหน่อย
มันต้องคอยกด rune ทุก 15 วิอ่ะมันไม่เหนื่อยมั้งอ่ะ แบบ rune จะครบ15 วิมันจะกดอ่ะมันไม่กดแบบ
ค่ะ
ไม่มันไม่ได้อ่ะ
ไม่ มันจะขึ้นเอง ที่มอน
โอ้กูพอละ
พอขึ้น
งอนละ มันทำยังไงวะ
กลับบ้านดีกว่า
โอ้กูเพิ่งเห็นใช้ skill นะ
อ่ะกูใช้แล้ว skill อ่ะเออตายด้วยไป
โดด
เฮ้ยบัตร ไม่เอานะฉันเพิ่ม mana ก่อน
คอนเทรลเลอร์มันตัว
อยู่ในสภาวะ
น้องบาทน้องบาทจ้าน้องบาทโอ้โห
กูว่ารอดว่ะ
เขา
เดี๋ยวปาหอกให้เฮ้ยว่าว
แล้วเราเพิ่งเวลสี่
ขอบใจ
แกะ
อุ้ยโดนโนแม
ว่าวไอตัวนั้นแต่โดนอีกตัว
ไปเร็วกลับ
มังกรแข่งกันเปล่าใครวิ่งเร็วกว่ากัน
เดี๋ยวรูดเดินแล้ว
เอาแล้วไง
โอ้ย
skill โซ่ไม่เจ็บเลยนะเว้ยน่ะ
ไม่เป็นไรแมนมาคมแฝงให้แมนนี่
ไม้ตายคมแฝกอ้าวนั้นเล่นเดดวูดเหรอ
เออดิ
อวตารสวยเกินหน้าเกินตา กูตายแล้วไง
ก็ตอนมึงไป
ไม่เอานะอย่าให้ฉันตายไม่เอา
แอ no no no
ใครสิ้นแหวะ
คู
เสียงดัง
ฟินฟิน
นายรอฉันล่ะ
ไอ้คุยนะ ใช้ไปช็อตไปมิ้นช็อตไปนะครึ่งหลอดก็ได้เอาช็อต พาจะช็อตจะพาอะไรก็เอาเข้าไปเออมีรีปล่อยไป
One two three four five I love you โดน5 วิตายไหมไอ
โดนเหรอ
โอ้ skill อะพี่ใส่ไปก่อนก็ได้ไม่ต้องกลัวล้านหรอก
โอ้โห ไม่อยากตายฉันขอโทษ
โดน ไอ้แมนลบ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 เดี๋ยวหน้าเมะมันเดี๋ยวหน้าเมะมัน
เฮ้ย แม่งจะ
ไอ้
บัตรมันเห็น
รอล้าน
กูอยู่ไหนเนี่ยกูอยู่นี่
เลือดน้อยใช่ไหม
เห็นดิ
อายนะเธอแอบดูเราอ่ะ
อ่ะมันเลิกหายแล้ว มันไม่มองแล้ว
ดูนี่ปึ้ง
สิ้นแห่และแดดิน
อุ้ย
โดน15
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโนแมดโนแมด
ช็อตไปมิ้นช็อตไป
แมนโนแมดอ่ะ
ไหนอะอยู่ไหนอะ
เนี่ย
เอาดิล็อกไว้ดิล็อกตรงรูน่ะล็อกตรงรูน่ะ
ป้าป้า
เดี๋ยวกูสไลด์ชึบไปเร็วๆ
อะไรคือ
ชึบ
ตัว
Invisibility ตัวปลอม
ไอ้เชี่ยมันแอบอยู่ตรงนู้น
กูอยู่ไหน
โอ้แม่งอันติโคตรจะสวยเลย
แม่งเลย
ตบหน้า
เรียก
ฉันมัวแต่ห่วงซื้อของนะฉันไปไม่ทัน
เอาอ่ะขี้เกียจ
แมนแม่งเอ้ย โบ
เอ้าทำไมมันเข้าวะนะ
แม่งโคตรหมั่นไส้เลยตีอยู่นั่นแหละแบ้ง
ทำไมแม่งไหลวะ
เมื่อกี้น่าจะโดนนะแต่มัน
หน้าให้ ไอ้มูลมันอะ
บัตรมันเดินช้า
อะไรวะเนี่ยไอ้ทันเดอร์มันเป็นอะไรวะเนี่ย
ฉันจะให้มังกี้กระโดดเล่นน่ะ
อันเดอร์เป็นไรไม่เป็น
มังกี้โดดดิ อ้าจ้า มันไม่โดดอะถ้ามันโดดนี่มันตามมาในป้อมเลยเนี่ย
พี่แมนแลดี
มันเยอะเลยอะ
ดู
เคยโดดอยู่ครั้งหนึ่งไม่ได้
ว้าวคีปปึง4 วินะ อันนี้ตั้งใจปลานะตั้งใจปลา
The controller
ผมเล็งไว้ที่คีปนะอันนี้ตั้งใจปลา
ไปหาไปเปี้ยง อะไรของมัน
เฮ้ยแมน
ขาดออกตายแล้ว
อะไรของบัตร
เป็นคนตามมึงว่ะแมน
เอาดิเอาดิไอ้เหี้ยเนี่ย
กูว่ากูตายวะ
เดี๋ยวจะไม้ตายของแฝกมัน
หรือบ้าตายวะ
คนแฝกกูไปไม่ทัน
โอ้ เออเราลาช็อตเก่งจะตายอะไร
ที่ร้านนะ
ไม่ได้รักนะ
เหรอ
ได้
เมนบอกเมนไม่ได้รัก
เขาบอกว่าเป็นผู้หญิงต้องรัดได้บ้างอะไรบ้างใช่ไหม
เขาเล่นไอ้นี่อะไรวะ
คำนั้นที่เขาพูดแบบ
ทอกทอกดอกเอ้ยทอดอก
คำพูดแลดูเป็นผู้ใหญ่
อิชาอ้าว
เดี๋ยวกูจะเดินสวนป่าแล้วไม่ตายคมไฟ
กระตุกอย่างนี้ขอบคุณค่ะ
เออมีดีมานาด้วยดีใจจุงเบย
รีก่อนทันเดอร์อีกจริงๆตัวเธอเต็มเต็ม ใครแม่งเล่นวะโมเดลวูดเนี่ยโคตรหล่อเลย
มานาเต็มแล้วอะไม่น่าล็อกไม่น่างก skill เลยเมื่อกี้กำลังจะช็อตเลยแต่โดนล็อกก่อน รูนอีกแก
ดรัมดรัม
ถ้าพูดคำว่ารูนมันต้องปาหอกดักหน้า ดักหน้า อะเฮ้ยนั่นไงคำทำนายผมเป็นจริงนะฮะ เฮ้ย โอ้โหกินเลือด
โอ้
เอา
กินเลือดกันงี้ก็ยิงสิครับ อย่าเพิ่งตายนะเธอฉันขอร้อง
เกือบตายแล้วไง
อ้าว อัพปันติไม่อัพอะไม่นัว <sighs> ปวดขี้
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยไม้ตายคมแฝกพาไป
<laughs> มังกี้นอน เอ้ยหานี่แม่งแม่นไผ่นี่มา
เต็มเต็มนะเธอน่ะ หายแวบไปกับตา
No.
นี่รีมานานแล้วมันสบายสบาย
เดินมาตรงโอ้โหเดินมาเดินมาเดินมาอ้าฮาวีเอ้ยตัวเธอแล้วกูก็เดินมาไม่ทัน
เต็มเต็ม
ไม่โหดอะ
R V Who R V Who U R
วีแคนโซ
มั่ว
อุ้ยบังมันตายมันตายมันตาย
อะไรวะ มันร้องไงวะ
Can go by
เม
Can go out with the tower can hear.
เอาแมนโทษเลือดไม่ถึงไม่โดนว่ะ
เบา เฮ้ย
<laughs>
<laughs> ใบกู <laughs> ล็อกกู <laughs> จิ้มกูสารพัดเลย
อุ้ย แมนได้ พี่เซนเค้กโนเชงอ้าวไม่เชง ตบหน้าเมตบหน้าเม
ผมจะเป็นนักปลาหอกที่ดังที่สุดในโลกนะตอนนี้
ตบหน้าเม
โอ้ยบัตรเห็น
อ่ะอ่ะ
ไหนใครไปดูรูนวะ
สวนทวาร กะมาพอดี5 วิเอาไปกินเฮ้ยจังหวะนี้แหละโอ้โหได้ตัวหนึ่ง
ไม่ได เลย
เขาบอกว่าปอกเด้งสองดอก
กลับบ้านแล้วงอนว่ะ
แม่งเจ๋งว่ะ
ปอกเด้งสองดอกนะเธอ
งอนว่ะ
แม่งเจ๋งอะเธอนะ
นี่ดีกว่า โอ้ยกระโดดเข้าไปได้ตัวเดียว
เจ็บใจ
จะดูหาตีช่วยไม่ได้
เฮ้ยเอ้ยมังกี้ อะโจ คีปแม่โหได้ตั้ง40 บาท
ว่ามันจะตายปะ
รอดอยู่ <laughs> มันก็รอดอยู่นะนะ ตายสิโอ้อยู่กันเป็นหมู่คณะเลยฉันอยากคิวจุงเบยแต่ละคนเอาของอะไรเนี่ย โนแมดเพิ่งได้รองเท้าอ่ะ มังกี้ จะดูไม่เห็นโป๊ะวางตะข่ายเรียบร้อยมังกี้สกิลหนึ่ง
แต่ดู
โป๊ะ
หลบ
โป๊ะ โป๊ะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยไม่เอานะเธอจ้า
ไอ้กูอยู่ไหนวะเนี่ย
หาตัวเองไม่เจอเย่
นั่นแหละ อย่าไปตีมันอย่าไปตีมัน
โอ้โห Legendary ได้50 บาทนะเธอ
หวาน
น่าตุเธอ
มานะเธอจ๋า
อาจารย์ เอาแล้วกูกระโดดไกลแล้วกูจะกระโดดเอาหอกเสียบทวารมึง เคยเห็นมาท่าเนี้ย
เอาวะ
เนี่ยปาไปเสร็จกระโดดมาปึ้ง
อ้าว งงงง
งงเลยงงเงือบเงือบ
แล้วก็ไปพังงาดตรงนั้นใช่ไหมพังงาด
ใช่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  เร็วเร็วเร็ว
อู้ ต้องกดขนาดขนาดไหนก็ได้กูมีรีมานาเพื่อน เฮ้ยวิ่งเข้าไปตบ ตบ
แม่งแข่งโลกใหม
แล้ว
่
สวย
อ่า
ตัวปลอม
เต็งจุง
ให้มันเดินไปดิ
วิน
เดี๋ยวนั่นน่ะกูตามมึงอยู่ข้างหลัง แอนเดินไปแมน
จะอิมมอร์ทัลแล้วนะ อันตีให้
กูจะช่วยพวกมึงเอ
นัดอยากรอดปะนัด
ง มึงก็เปิดอันติดิ
กูเพิ่งเกิด
ไม่ต้องแล้ว อัมสล็อตเลย
คีปตามมาเป็นเบื่อฉันจะดักคีปน่ะ
บ้านเลยจ้ะ
เอ้ยไม่โดนคีปโอ้โหเสียดายจังเลย
หนาวอ่ะอ้าวความแตกแล้วเหรอ
ได้ตั้ง
เออ
ไปเร็วจัง
ใครวะเฮ้ยมังกี้
เฮ้ยอะไร ของกล้วยกล้วยตัวเธอนะ
อ๋อเรียนติได้แล้วเวอร์
ไม่ดีไม่ดีอย่างนี้ไม่ดีไม่ดี
อ่ะรีมานาให้
จะหนีไปไหนอีหนู เฮ้ยนะ คนเราก็อย่างเงี้ยแหละเกิดมาก็ต้องมีตายเป็นธรรมดา
กูสาบังทันเดอร์ไม่ให้ไปร้านแล้วนั่นน่ะ
มันเป็นความสามารถพิเศษ
นี่
นี
ตัวหรือเปล่าวะ
ข่อหยิบคมแฝกแป๊บ
ความสามารถพิเศษ
คมแฝกคมแฝกคมแฝก
ไม่รู้อ่ะแม่งร้ายคนอื่นเขาได้ตลอดบางทีก็ไม่ได้ตั้งใจ
ฉันหนาวนะฉันเปิดแอร์ฉันเปิดพัดลมนี่ฉันหนาวฉันอยากคิวเนี่ย
ไม่ แฝก
ไม่เปิดค่ะแอร์ จ้ะ
ชันเดอร์เอาน้ำแข็งมาถูหลังฉันสิ
มานาของแม่ก็เลย
ฉันหนาวนะฉันบอกว่าฉันหนาวนะ
<laughs> ไอ้เหี้ยว่าแล้วเพื่อนไม่ได้ยินไอ้สัตว์
เฮ้ยเอา
ฉันบอกว่าฉันจะปาหอกนะไอ้ตายสิตัวเธอหอกเสียบตูดนะหอกเสียบตูดฮะพี่
ลืมเปิดไมค์เนี่ย
เอาแมน
<laughs> ฉันจะคิวนะ
หอกเสียบตู
โอ้อะไรวะ
อ้าว
ก็ว่าทำไมแมนมันเงียบเงียบปะ
เออ
ลืมเปิดไมค์
ไม่แมนเงียบ
เขาลืมเปิดไมค์
อ้าวหมูบิงได้โอ้โหเมื่อกี้อุตส่าห์หอกเสียบตะวัน5 วิ
คุยอะไรวะเอาวิ่งไปนู่นละกดแพ้ไปเถอะนะพี่ไก่
GG แล้วตอนนี้
ไม่
คอนซีกันแล้วนะ
อุดแหละ
เร็วไปอ่ะอะไรอ่ะ
ครับตอนนี้ นาทีที่ 15 สกอร์ก็9-40นะก็น่าจะชนะแหละนะถ้าแพ้ก็สุด
บอกแล้วว่าฉันถึก ไม่ตี ใกล้ตีไก่วะ
ติงแล้วอะ
แพ้
อาจจะมีดราม่าก็ได้
อะไรก็เป็นได้ถ้าเราประมาทนะบางที
โอ้
skill 70 ต่อ
โห
100 70ยังชนะก็มี
นะจ๊ะ
โนนะโนนะทันเดอร์
ฮะ
เดี๋ยวดิขอคิวกัน
กดแพ้ไปเถอะ
ทำอะไรหรือยังยังไม่ได้ทำเลย
มันชูกำลัง
อย่าใบ้นะไม่เอา
ทำอะไรเลยอ่ะ
ชู กับ
ไอ้เชี่ยเดี๋ยวแม่ก็ฆ่ากูแม่งไม่เคยทำเหี้ยอะไรกูได้โอ้
โอ้ victory แล้ว
เป็นไงล่ะ
ดาดา
ก็ชนะไปนะครับผม skill 9-44เดี๋ยว
จบมาก
แก
ขอเซตนี้หมดกัน
อ้าวมังกี้หาย
อ้าว
หาย
แกนี่ตกเงินป้อม
เอ๊ะ ไปไหมวะ
ยังไม่เกิดโตย
ปลาหอกปลาหอก
ไม่ต้องเกิด
กูปลายัดเข้ามาในนี้แหละสวนตะวัน ว้าวโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาเด้อ
ตกใจ
โอเคก็ ลาท่านผู้ชมแค่นี้แล้วกันนะบาย
เฮ้ยป้อมป้อมป้อม
นัด
จุบบุบุลาช็อต yes ไม่
มิน
บ๊ายบาย
ตอนนี้เก่งยังวะ
บอกบาย
อ่ะ
โอเค
บ๊ายบาย
<laughs> เสียงโคตรหวานเลยอ่ะ
ไปแบบ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย